การสร้างอุโบสถในช่วงนั้นเนี่ย
ตำนานการสร้างพระพิฆเนศ
ญาติโยมมาก็หนึ่งเขาจะถามว่า ความดำของอุโบสถเงินเนี่ยจะแก้อย่างไร ฟ้าผ่าท่าน ท่านไปสร้างไปกลัวฟ้าผ่าเพราะว่ามันเป็นเหมือนโลหะเงินทั้งหลัง ใครมาก็เป็นห่วงพระห่วง โยมที่มากลัวฟ้าผ่า สร้างไปสร้างไปปัญหาเกิดกลัวไฟดูด
อืม
มีปัญหาตลอดสิ่งที่สำคัญปัญหาหนัก อีกอันหนึ่งก็คือ ในขณะที่ทำช่างก็เหลือน้อย
อืม
มันสร้างอุโบสถงานมาก งานใหญ่ อารมณ์ศิลปินของช่างเนี่ยท่านอาตมาอยู่กับเขานี่ ถ้าทำกันเกินสองคนสามคน อยู่ร่วมกันทำงานชิ้นเดียวกันความคิดต่าง สามวันสี่วันหรืองานส่ง เรียกว่าความเห็นต่างกันแยกกันทำบ้างอะไรบ้าง และเหนือสิ่งอื่นใดเนี่ย ทำเสร็จนี่เสร็จงานชิ้นหนึ่ง หยุด เพราะว่าได้สตังค์แล้ว ไปกินเหล้าต่อ หมดเงินประมาณสิบวันหรือสิบห้าวันมาทำใหม่
อืม
แล้วจะเสร็จเมื่อไหร่เนาะ อันนี้มันเป็นปัญหา ก็มีโอกาสได้ไปถวายรายงานองค์สมเด็จพระเทพในสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย บอกว่าชุมชนวัดศรีสุพรรณร่วมกับช่างได้สร้างอุโบสถมี พยายามที่จะให้สำเร็จพระองค์ท่านเข้าใจมากกว่าเรา ท่านท่านเจิมเครื่องมือของช่างให้ แล้วว่าตัดสั้นๆกับอาตมากับคณะเข้าเฝ้าว่า วัวลายมีมานานแล้ว วัวลายก็หมายถึงหัตถกรรมเครื่องเงินของวัวลายจังหวัดเชียงใหม่เนี่ย มันมีมาหลายร้อยปีแล้ว ท่านก็เมตตาเจิมเครื่องมือการเจิมเครื่องมือช่างตอกลวดลายเนี่ยไม่รู้จะเก็บไปไว้ไหนกลับมา ก็มาคิดได้ว่าเอ๊ะช่างก็มีอย่างนี้ เอามาเป็น ฝังใต้แท่นพิฆเนศเป็นครูของช่างสิบหมู่ แล้วก็ปั้นในวันเดียวเสร็จ
อื้อฮือ
ปั้นเสร็จวันที่สิบแปดเมษา พระองค์ทีเสด็จ มาบรรจุหัวใจก็เลยถือว่าพระพิฆเนศทันใจ เป็นครูของช่างเป็นกุศโลบาย
อ๋อ พระพิฆเนศทันใจนะครับ
ก่อให้เกิดประโยชน์สองอย่าง อย่างที่หนึ่งก็คือเป็นครูของช่างสิบหมู่ของของของวัด ของล้านนา อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นเทพแห่งความสำเร็จอยู่ในตัวเป็นครูของช่างอยู่แล้วเนี่ย
พระพิฆเนศทันใจเป็นเทพแห่งความสำเร็จนะครับ
ใครมาอธิษฐานก็ ความสำเร็จ อันนี้ก็เป็นส่วน
ช่วยปัดเป่าอุปสรรคทั้งหลายของโบสถ์เงิน
ที่ได้พยายามชี้แต่ความ
ที่เกิดขึ้นทั้งหมด
เรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยมันเป็นปาฏิหาริย์แต่เป็นปาฏิหาริย์ ที่ทุกคนโดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ยสายมูเนี่ยมีมาก แต่อาตมาภาพเองก็บอกว่า สิ่งที่มันยิ่งใหญ่กว่า ความศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเนี่ยพระพุทธเจ้าบอกว่าปาฏิหาริย์หรือความศักดิ์สิทธิ์เนี่ยไม่ใช่ไม่มี มีจริงแต่พระพุทธเจ้าสรรไม่สรรเสริญ อิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ อิทธิปาฏิหาริย์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหาะเหินเดินอากาศ วันนี้พระพุทธเจ้าไม่สรรเสริญ
สีมหารินการัม ชาเน วรายะ พรหมรูปายะจารเว สรวะสิทธิปรเทสายะวิคเนสายะ